สวัสดีครับ อัตลักษณ์ของชาวสวนกุหลาบ เป็นผู้นำรักเพื่อน นับถือพี่ เคารพครู กตัญญูพ่อแม่ ดูแลน้อง และ สนองคุณแผ่นดิน
วันนี้อยู่ศูนย์กุหลาบครับ ศูนย์กุหลาบวิทยาลัย วันนี้เป็นวันสุดท้ายที่นักเรียนม.6 นะครับ จะทำการสอบและ หมดสภาพของความเป็นเด็กศูนย์กุหลาบวันนี้เป็นงานจากเหย้านะครับ ตอนเย็นวันนี้ผม มาก่อนตอนเช้าไม่ใช่ที่เที่ยงแล้วจะเที่ยงแล้วเดี๋ยวเดินดูว่า บรรยากาศของวันสุดท้ายของการเรียนศูนย์กุหลาบของน้องๆม.6 นะครับ จะเป็นอย่างไรกันบ้าง
โรงเรียนสวนกุหลาบ
ด้วยนะ
ในเวลา 11:45 น.
โอ้
นักเรียนระดับชั้นม.6
นี่ห้องอะไรเนี่ย
ให้ไปเข้าแถว
ห้องแปดครับฮะห้องแปดครับจะไปต่อไหน
หน้าห้องเรียน
ต่อวิศวะเครื่องกลมหิดลครับ
ได้รอแล้ว
หรือหน้าห้องเรียนประจำของนักเรียนแต่ละห้อง
ดีมากดีมากชื่ออะไรครับชื่ออะไร
ชื่อจันติครับ
โดยจะมีครูที่ปรึกษา
รุ่น
รุ่น
แต่ละห้อง
143ครับผม
ได้ลงตัว
นำนักเรียนไป
57527
อ๋อดีใจมากดีใจมาก
วาง สนามฟุตบอล ห้องเรียนประจำของนักเรียนแต่ละห้องนะคะฉะนั้น ก็ขอประชาสัมพันธ์ให้กับนักเรียนระดับชั้นม.6 ได้รับทราบสำหรับกำหนดการในวันนี้ค่ะ
เออจำผิดอะไรอ่ะ มันอยู่ที่กำไดใครก่อนแล้วล่ะนะเออโอเคจ้าโชคดีจ้า
คุณครูประจำชั้นเลยครับ
อ๋อม.5
ม.5 นะฮะเป็นไงบ้างเด็กๆม.5 ปีนี้
ก็น่ารักดี เก่งดีตั้งใจเรียนดี
อันนี้คือก่อนปิดเทอมเลย
ก็จบปีการศึกษา
อ๋อพวกม.6 มามอบให้ที่เรา
ม.5 ขึ้นม.6
อ๋อ ก็เลยเวลาคุณครู เนี่ยม.5 เลย
อยู่เป็นที่ปรึกษามา1 ปีครับผม
ดูไม่ค่อยจริงใจเลย
จริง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 
แล้วทำไมมือต้องสั่น
ตื่นเต้น
เป็นงานเป็นการกับเขาก็เป็นเหรอเนี่ย
ผมแบบ สอบยากไปบ้างทำ
ออกข้อสอบยากไปบ้าง
แต่ก็ขอบคุณที่อาจารย์อยู่ด้วยกันมา1 ปีครับ
เดี๋ยวตอนไปม.6 ไม่เอายากกว่าเดิม
แค่เกรดไม่เหลืออาจารย์
เขียนไม่เหลือแล้วเหรอโอ้น่าสงสารจังเลยโชคดีนะจ๊ะ
อาจารย์เป็นไงบ้าง
อาจารย์คนนี้ใจดีครับใจดี
จริงป่ะ ต่อหน้าต่อตาเลย
ใช่ครับสอนดีด้วยแต่ออกข้อสอบยากไปหน่อยนึง
เหรอ อาจารย์สอนวิชาอะไร
ฟิสิกส์ครับฟิสิกส์
ฟิสิกส์เหรออ๋อเราได้เกรดอะไร
2.5
ไม่ใช่ขออาจารย์ดิขออาจารย์ดิ
2.5
2.5
มีพัฒนาการนะ
นี่มอะไรม.6แน่นอนใช่ไหม อ๋อนี่ สมัยผมเรียนยังไม่มีปากกาเล็กขนาดนี้นะครับ จะเป็นสีใหญ่ๆ จะไปต่อไหนเนี่ย
ยังไม่รู้เลยครับ
<laughs> มีให้เลือกไหมหรือว่ายังไม่มีให้เลือก
ยังครับยังไม่เลือก
ยังไม่ได้เลือกอะไรใช่ไหม จะไปต่อไหน
จุฬาครับ
สาขาหน้าอะไร
บริหารครับ
ดีมาก
เหมือนกันครับเหมือนกัน
ดีมากได้แล้วหรือว่าคิดว่าจะไปต่อ
คนนี้ได้แล้วครับ
หรือได้แล้วใช่ไหมอ๋อชื่ออะไรเนี่ย
ชื่อมิกกี้ครับคนนั้นก็ได้แล้วครับ
อ๋อไหน บริหาร <laughs> บริหารจุฬาเหรอ
ไม่ใช่ครับบัญชีธรรมศาสตร์
ฮะ บัญชีธรรมศาสตร์เหรออ๋อนี่ไปต่อไหน จะไปต่อไหนนิติที่ไหน
ธรรมศาสตร์
ธรรมศาสตร์
เขาวิศวะครับ
วิศวะที่
เดือดจุฬา
จุฬาดีมาก ไปต่อไหน
มีไหมมหิดลครับ
ไม่อะไรไม่โดน
รัฐศาสตร์
รัฐศาสตร์ไม่โดนนะโอเคโอเค
อะไรนะครับ อันนี้บอกนี่ที่สาขาอัยการไอ้นี่ประกายแค่ไหน
ตามหน้าตึกยาเขาก็จะรวมกลุ่มกันถ่ายรูปนะครับ แล้วก็ตรงฝั่งหนึ่งก็จะเป็น โซนของงานโต๊ะจีนคืนนี้ สมัยรุ่นผมเรียนไม่มีแบบนี้เลย นี่อันนี้เรื่องมอะไรเนี่ย
อ๋อมหนึ่ง
ม .1ใช่ไหมอยู่ห้องอะไร
112
ดูสิ ทำไมถึงมาสวนกุหลาบ <laughs> ทำไมถึงมาที่นี่ อยากมาหรือว่าโดนบังคับ หรือเพื่อนชวน
อยากมาด้วยก็เพื่อนชวนด้วยเฉย
แล้วเราเรียนเก่งไหมคิดว่าเราเรียนเก่งไหม
ก็พอได้อยู่
พอได้อยู่มเทอมแรกเป็นไงพอมาอยู่
เออ
ยังไม่รู้ใช่ไหม ยากไหมที่สวนกุหลาบเรียนยากไหม ยากไหม
เออก็
ตอบดังๆมั่นใจเด็กสวนต้องมั่นใจ
ไม่ ก็ยากอยู่ครับกลาง
กลางๆใช่ไหมโอเคชื่ออะไรครับ
ๆ
เรียกแบบตัวรู้ยังเรียกแบบตัว
ที่ในจำตัว60632
ฮะ
60632
6032โอเคโอเคขอบคุณครับ <laughs> เฮ้ยต้องมั่นใจเดี๋ยวเด็กสวน เด็กสวนบ้าบอลมีมาทุกยุคทุกสมัยครับ ขอให้มีลูกบอลเตะเถอะอะไรก็ได้ที่มาเตะได้เตะหมด ลูกปิงปองลูกเทนนิสกระดาษปั้นก้อนกลมๆนะครับ หรืออะไรก็ตามบางทีรองเท้าจะเอารองเท้าเพื่อนมาเตะกันเลย อะไรก็ได้ครับที่สามารถเตะได้เด็กสวนกุหลาบบ้าบอล นี่มอะไรเนี่ย
ม.5
ม.5 จะขึ้นม.6 ใช่ไหม
ใช่ครับ
เดี๋ยวจะไปต่ออะไรม.6 ไม่ต้องเตรียมตัวถูกไหมม.6 ต้องเตรียมตัวจะไปต่อมหาลัยแล้ว
น่าจะต่อเภสัชครับ
เภสัชใช่ไหม จะไปต่ออะไรที่ยัง
สถาปัตย์ครับ
ปัดที่
น่าจะบางมด
บางมดโอเคโอเคขอให้ได้ขอให้ได้โอเคครับ ทางม้าลายหน้าสวนกุหลาบครับเมื่อไม่นานนี้เองมีข่าวว่ารถชนเด็กนักเรียนขณะข้ามทางม้าลายไฟแดงด้วยนะครับดูที่ว่าวันนี้ ผมจะรอดไหม ไฟเขียวแล้ว อันนี้หยุดนะครับตอนนี้หยุดโอ้หยุดกันหมดเลยดีมาก แสดงว่าวันนี้ปลอดภัยปลอดภัย เจอโออีกแล้ว <laughs> เจอทุกงาน
เดี๋ยวรอข้ามอีกทีสวัสดีครับผม
แล้วไปตอนที่โดนชนไม่ถ่าย
เฮ้ย
ไม่ทันไงไม่รู้
ไม่ทัน มาหลังพอดี
อ๋อ
มาหลังประมาณ
เอาพี่โอ้ยโดนชนเดี๋ยวพี่จะถ่ายให้
โดนชนนะ
ไม่โอ้
เอาจุดไหนเนี่ย แต่ครั้งก่อนที่ชนกระโดดกระเด็นข้ามไปประมาณ3 เมตรเลยพี่
เหรอ
หนักมากแต่ดีที่เอาหัวไม่ฟาดเนี่ย น้องโชคดีมากครับ
มันน่าจะ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์โรงเรียนเราคุ้มครอง
แน่นอนแน่นอนแน่นอน เพราะที่นี่เด็กสวนที่นี่คนเลือกโดนเลือกมาแล้ว
ใช่ครับ
ไม่คนธรรมดาไปอยู่ได้
หน้าโรงเรียนนะหน้าโรงเรียน แต่พ่อปู่ช่วยพอดี
เอาดีมากดีมากเดี๋ยวดูรถต่อไป
ใช่ครับ
ปลอดภัยอยู่แล้ว
ใช่